ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นเกนชินทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับในวิดีโอตัวนี้เนี่ยผมจะพามาเก็บไข่มุก Sango Pearl นะครับ นี่ครับรูปร่างจะเป็นแบบนี้ โดยที่ Sango Pearl เนี่ยจะเอาไว้ใช้เป็นวัสดุในการเล่นขั้นตัวละคร Sangonomiya Kokomi นะครับที่จะเป็นตัวละครห้าดาวตัวใหม่ที่จะเข้ามาถัดจากตู้ของไรเดนโชกุนนะครับ Sango Pearl นะครับจะมีให้เก็บอยู่ในเกาะวาตาซุมินะครับ ที่ผมไปนับมาได้เนี่ยตอนนี้จะมีให้เก็บอยู่ สี่สิบสี่ ลูกนะครับแล้วก็จะสามารถมารับกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ได้ฟรีเนี่ยอีก สี่ ลูก เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปปักหมุดให้นะครับเผื่อใครที่ต้องการจะดูว่าผมเริ่มเก็บยังไงบ้าง จุดแรกที่ผมจะเริ่มเก็บนะครับก็คือวาร์ปมาตรงจุดนี้แล้วก็บินลงมาเข้าด้านในถ้ำตรงนี้นะครับในถ้ำเนี่ยจะมี Sango Pearl อยู่ แปด ลูก ซึ่งถ้าหากว่าใครนะครับยังไม่ได้เคลียร์ quest โลกที่มีชื่อว่าห้วงลึกอาบแสงจันทร์เนี่ยมันจะมีผนึกแห่งหัวใจนะครับมันจะเป็นรูปผนึกเนี่ยกั้นไม่ให้เราเข้าไปด้านในถ้ำนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครนะครับต้องการจะเข้าไปเก็บ Sango Pearl ข้างในเนี่ยผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปเอาไว้ให้ด้านใต้คอมเมนต์นะครับ นี่นะครับ Sango Pearl จะเป็นไข่มุกที่อยู่ในเปลือกหอยอย่างนี้นะครับโดยที่เมื่อเก็บไปแล้วเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการเกิดใหม่ สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือว่า สอง วันนะครับก็ก่อนที่ผมจะเริ่มเก็บเนี่ยผมมี Sango Pearl เนี่ยอยู่แค่ลูกเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บแล้วก็จับเวลาได้เลยครับ สาม สอง หนึ่งโอเค สอง ตรงนี้ต่อครับ สาม สี่ ตรงนี้อีกสองลูก แล้วก็มาตรงเนินตรงนั้นนะครับเราต้องปีนขึ้นไป อีกสองลูกเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนนะครับ โอเคปีนขึ้นมาตรงนี้ save stamina ไว้หน่อยนะครับ โอเคแล้วก็ปีนมาทางขวาครับ โอเค นี่ครับอีกสองลูก แล้วก็วาร์ปมาตรงจุดนี้ครับ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวบินลอยไปเรื่อยๆกันครับเนี่ยครับตรงนี้จะมีอีกห้าลูก เดี๋ยว stamina จะพอไหมเนี่ย โอเคผมพุ่งตัวลงไปเลยแล้วกัน โอเคตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าแล้วก็ปีนขึ้นมาต่อครับ ตรงฝั่งนู้นจะมีสองลูก โอเค หนึ่ง สองแล้วก็ฝั่งตรงข้ามอีกสองครับ หนึ่ง สองโอเคแล้วก็ปีนขึ้นมาตรงนี้ครับเดี๋ยวบินไปเก็บอีกจุดหนึ่งจะมีสามลูก โอเค นั่นครับเห็นไกลๆเลยอยู่ตรงนี้ลูกหนึ่งแล้วก็ทางขวาอีกสองลูก โอเคตรงนี้หนึ่ง ก็ว่ายน้ำมาครับ หนึ่งสองเอ้ยเก็บดิเออโอเคแล้วก็ warp มาตรงจุดนี้ครับ หันมาตรงนี้ ตรงหินตรงนี้จะมีสองลูกนะครับ โอเคหนึ่งสองแล้วก็ลงมาตรงนี้ครับ นี้จะมีห้าลูก ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกสอง แล้วก็นี่อีกสองครับแล้วก็วาร์ปกลับไปที่เดิมครับ ก็มาทางขวา แล้วก็บินลงมาครับ ตรงนี้ลงมาตรงนี้นะครับ อันนี้หนึ่งลูก แล้วก็ตรงนี้มีห้าลูกนะครับใต้น้ำสองแล้วก็ตรงข้างๆน้ำสามสองตรงนี้ สามสี่ ห้าโอเคแล้วก็มาทางนี้ครับ ตรงนี้มีลูกหนึ่ง ตรงนี้ save stamina ด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวเผื่อ stamina ไม่พอแล้วจะจมน้ำอ่ะโอเคมีสองลูก แล้วก็ว่ายไปตรงนั้นครับ นี้น่าจะเป็นสามลูกสุดท้ายครับก่อนที่จะไป warp อีกที่หนึ่ง โอเคแล้วก็ warp มาตรงจุด dungeon ตรงนี้ครับเอ่อ dungeon ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องทำ puzzle นิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะลดระดับน้ำลงมาเพื่อที่เราจะได้เก็บ Sango Pearl ได้โอเค แล้วก็หันมาครับตรงนี้ สองลูก แล้วก็วิ่งมาตรงนี้อีกหนึ่งลูก ก็สองลูกสุดท้ายครับ หนึ่ง สองโอเคก็เท่านี้ก็น่าจะครบแล้วล่ะครับครับก็หลังจากที่ผมเก็บเสร็จแล้วเนี่ยตอนแรกที่ผมมีอยู่แค่ลูกเดียวนะครับตอนนี้ผมก็มีสี่สิบห้าลูกแล้วก็ครบสี่สิบสี่ลูกพอดีเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปเก็บอีกสี่ลูกนะครับที่ได้รับจากการคุยกับ เอ็น พี ซี ที่อยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเมื่อเราคุยและรับสี่ลูกไปแล้วเนี่ยเราจะมารับเพิ่มเติมอีกไม่ได้นะครับก็คือรับได้แค่ครั้งเดียวแหละครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปคุยกันเลยนะครับ นี่นะครับเราจะคุยกับมิโกะที่อยู่ตรงนั้นกันโอเคเราคุยกันเลยครับ โอเคอ่ากำลังกุ้มใจ แล้วก็เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่แท้จริง แล้วก็นี่ครับ เสร็จแล้วครับนี่ครับได้รับแล้ว Sango Pearl สี่ลูก ก็หวังว่าวิดีโอตัวนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะต้องการหา Sango Pearl ไว้ใช้อัพตัวละครโคโคมินะครับ ก็สำหรับวิดีโอตัวนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับไว้เจอกันในวิดีโอตัวถัดไปนะครับสวัสดีครับ